โอเคนะครับ อันนี้คือคะแนนของห้องเรานะครับ
ไป ถ่ายรูป ถ่ายรูป
ที่เป็นสีแดงอยู่คือที่ยังไม่ส่งงานนะครับ ก็
แต่โดด
หลายคนเลยนะครับ จากที่ดูก็คือมีส่งที่สมบูรณ์แล้วนะครับ มีเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นเอง อ่า มีธนพลขาดแค่ สาม งานนะครับ ก็ไม่ถือว่าเยอะเป็นงานที่ง่ายอยู่นะครับ มีตัวอย่างมีวิดีโอให้ดูครบถ้วนนะครับ ที่เป็นสีแดงอยู่นะครับ อันนี้ห่วงระดับหนึ่งแต่ที่ห่วงหนักเลยคือตัวที่เป็นสีเทาในนี้นะครับ อ่านักเรียนดูชื่อของตัวเองนะครับ เช็คชื่อของตัวเองว่า เราอยู่ระดับไหนนะครับ คนที่ยังไม่เคยเข้าเลยให้ติดต่อครูด่วนนะครับ หรือถามเพื่อน สาม คนที่ว่านะครับ แล้วแก้ปัญหาให้เรียบร้อยอ๋อโอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้เราเรียนเรื่องฟังก์ชันนะครับ อ่านี้ตัวอย่างเดี๋ยวครูต้องถอยกลับไปก่อนนะครับตะกี้สอนห้องอื่นค้างไว้นะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บ ไอ้ ดับเบิลยู ที School ก่อนนะครับ ดับเบิลยู ที เอา ครูลองพิมพ์แบบนี้นะ เนี่ยครูพิมพ์แบบนี้ มันก็มานะครับ พิมพ์มั่วๆนี่ก็ยังอุตส่าห์มาเห็นไหมพิมพ์เป็นภาษาไทยทั้งที่จริงๆแล้วมันเป็น ดับเบิลยู ที School เนี่ยมันก็มานะครับ อ่ะทีนี้แล้วเราก็ไปต่อที่ส่วนของภาษาที่เราเรียนนะครับ ในม สอง เรียน Python แล้วก็มาที่ Python ปั๊บนะครับ ถ้าเป็นหน้าจอโทรศัพท์ปกติของเรามันก็จะย่อๆแบบนี้ใช่ไหมครับ เราอาจจะไปตั้งค่าเมนูมันอยู่ประมาณแถวนี้หรือเปล่านะครับ ในโทรศัพท์แล้วก็เลือกเป็นแบบเดสก์ท็อปก็ได้นะครับ มันจะได้เห็นหน้าจอได้เต็มเหมือนกับในหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เวลาพิมพ์โค้ดมันจะได้ง่ายนะครับ เพราะว่าใน Python นั้นเวลาที่เราวรรคผิด มันคือผิดเลยนะครับวรรคผิดคือผิดเลยนะครับ error เลยนะครับ เดี๋ยวนักเรียนจะท้อใจเปล่าๆนะครับ อ่าทีนี้มาที่จุดขีดขีดสามขีดนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ เรื่องฟังก์ชันแล้วนะครับ สัปดาห์ก่อนนู้นนะครับ เป็น if else ก็คือคำสั่งเงื่อนไข คำสั่งทำซ้ำ while คำสั่งทำซ้ำ for นะครับ วันนี้ฟังก์ชัน อ่าฟังก์ชันคือ นะครับ อ่านภาษาอังกฤษนะครับ ก็คือ a function is a block of code which only run when it is called นะครับ ก็คือว่าฟังก์ชันนี้เป็นบล็อกของโค้ด เป็นเป็นโค้ดที่อยู่ในบล็อกเนี่ยนะครับ และมันจะทำงานหรือว่ารันได้เนี่ยก็ต่อเมื่อมีการเรียกนะครับ สร้างเอาไว้ ถ้าไม่เรียกมันก็เฉยนะครับ มันไม่ทำงานนะครับ วิธีการสร้างฟังก์ชันนะครับ ในนี้เขาบอกว่า creating a function นะครับ ในภาษา Python นะครับ in a uh, Python a function is defined use the def keyword นะครับ ก็คือในภาษา Python นั้นนะครับ ฟังก์ชันจะสามารถสร้างโดยการใช้คำนี้ def คำว่า def คำเต็มของมันคือ define นะครับ เป็นการกำหนด นะครับ เอาไว้นะครับ อ่ะคราวนี้มาดูตัวอย่าง เนี่ย แค่สองบรรทัดก็เป็นการสร้างฟังก์ชันได้แล้ว บรรทัดที่ หนึ่ง เป็นการประกาศชื่อมา โดยการใช้คำว่า def ก็คือ define เว้นวรรคแล้วก็ตามด้วยชื่อ ตามด้วยวงเล็บเปิดปิด แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายโคลอน อันนี้หลายคนจำไม่ได้นะ บางคนสลับเอ้ยจำสลับกันกับไอ้ semicolon ใช่ไหมครับ อ่ะคราวนี้นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันแล้ว ที่เหลือก็เป็นงานนะครับ ยกตัวอย่างในตัวนี้ก็คือเป็นงานให้เขียนคำว่า hello นะครับ from a function นะมาดูผลลัพธ์นะครับ ตัวนี้คือฟังก์ชันที่ถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตว่างานที่อยู่ข้างในมันนั้นจะมีการวรรคไปสอง space สองเคาะนะครับ แป๊กๆไป สอง ครั้ง อันนี้คืองานที่อยู่ข้างในนะครับ ทีนี้คำสั่ง print คำสั่ง print เป็นคำสั่งที่ใช้ในการแสดงข้อมูลออกไปบนจอ เราเห็นคำนี้อยู่ใช่ไหมครับ ในนี้มันแสดงข้อความว่า hello from a function ออกไปบนจออ่ะสมมติว่า
มีคนทำให้ครับ
โอ้ยอ้าวครูวางผิดไว้ฟังวางนิ้วผิดนะครับ
มัน
เอา
ขึ้นไป
อ่ะสมมุติว่าครูเปลี่ยนเป็นคำนี้แทนนะครับ พอครูกดรันปั๊บนะครับ มันก็จะมีข้อความตัวนี้มาอ่ะคราวนี้ลองใหม่นะครับครูเอาตัวนี้ทิ้ง จะเกิดอะไรขึ้น
เออครับ
error ไหม
เออ
อ่ะนะครับ ที่เราเห็นมันช้าเพราะว่าตัวนี้เป็นภาษา Python ก็จริง แต่ถามว่าคอมพิวเตอร์รู้จักไหม ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับ มันจะต้องมีการแปลก่อน ตะกี้ก็คือขั้นตอนของการแปล เราทำในเว็บ มันส่งไปแปลในเซิร์ฟเวอร์ของเขา แล้วก็ส่งผลลัพธ์กลับมานะครับ ปรากฏว่าไม่ error แต่ก็ไม่มีข้อความเหมือนกัน ทั้งที่อ่ะถ้าเราดูตรงนี้เห็นไหม มันมีคำว่า print เนี่ยใช่ไหมครับ ถ้าเราดูตามบริบทก็คือ อ้าวคำสั่ง print มันก็ต้องเขียนคำนี้ออกไปสิ ใช่ไหม แต่มันไม่ไป อ่า จริงๆแล้วนะครับ มันก็มีที่มานะครับ เราก็ย้อนกลับมาที่ประโยคแรกที่ครูได้อ่านให้ฟังใช่ไหมครับ ก็คือ a function is a block of code which only run when it is called นะครับ ก็คือว่ามันเป็นบล็อก แต่มันจะเป็นเป็นโค้ดที่อยู่ในบล็อก แต่มันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเราเรียกใช่ไหมครับ แต่ถามว่าตรงนี้เรียกไหม ไม่เรียกนะครับ เราตั้งชื่อมันว่า my function เสร็จสรรพงานมอบหมายให้มันเรียบร้อยแต่ไม่เรียก มันก็เลยเฉยๆนะครับ มันก็เลยไม่ได้ทำอ่ะคราวนี้ครูจะเรียกอ่ะวิธีการเรียกก็คือ เราก็เรียกชื่อมันให้ถูก อ่าเราตั้งชื่อว่า my function เราก็เรียกว่า my function นะครับ พอกด run ปั๊บ มันก็จะมานะครับ สมมติว่าเอา my นะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเป็น a เฉยๆอ่าเป็น a เฉยๆได้ไหม
ไม่ได้
อ่าลองดู มันจะ error ที่ตรง a หรือเปล่า error ตรง a ไหม
ครับ
ไม่ใช่ มันบอกว่ามันผิดที่บรรทัดที่สี่ บรรทัดที่สี่มีอะไร
ไม่ฟัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ มันบอกว่า my function ผิด ผิดเพราะอะไร
มันเติมมันต้อง
my function is not defined not defined ก็คือ
มีเอป่ะครับ
my function ไม่ได้ถูกสร้าง ไม่ได้ถูกสร้าง อ้าว รู้ได้ไง เราก็ย้อนกลับไปดู เอ้ย มันก็ไม่มี my function จริงๆ เพราะอะไร เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็น a แล้วครูเปลี่ยนเป็น a แล้ว เพราะงั้นเวลาที่จะเรียกตั้งชื่อ a ก็ต้องเรียก a ตั้งชื่ออะไรก็เรียกตามนั้นนะครับ แบบนี้ อ่ะ สมมติตั้งชื่อ a แล้วมาเรียกแบบนี้ ได้ไหม นี่ก็เรียก a นี่ตั้งไว้ a แล้วเรียก a ได้ไหม ได้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
อ่า ถ้าครูกดตรงนี้เป็นไง ได้หรือไม่ได้
ไม่ได้
ได้ไหม เอ้ย ฟัง
ไม่ได้
ก็ก็ตอบครูด้วย
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ A เล็ก A ใหญ่ถือว่าเป็นคนละตัวกันนะครับ ถ้าโอ้ยหมอดูบอกยังไงก็ต้อง A ใหญ่เราก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น A ใหญ่ด้วย ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ได้ ตั้งชื่ออย่างหนึ่งนะครับ ไปเรียกอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้นะครับ แบบนี้ อ่าโอเค ตัวอย่างถัดไปนะครับ ในตัวอย่างถัดไปนะครับ จะเป็นการส่งค่าไปให้ฟังก์ชันมันทำงานนะครับ สังเกตว่านี่ก็ my function แต่ต่างกันที่ในวงเล็บคราวนี้มีตัวแปรอยู่ข้างในไอตัวก่อนนั้นนี้ไม่มี เพราะว่าเราไม่ได้ส่งอะไรให้ไปทำงาน เรียกมันให้มันทำเลยนะครับ แต่ตอนนี้เราจะส่งค่าไปให้มันทำงาน ให้เอาตัวนี้ไปทำอะไรก็ได้นะครับอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในนี้มีตัวแปรชื่อ f name f name น่าจะมาจากคำว่า first name ก็คือเป็นชื่อนั่นเองนะครับ ส่วนนามสกุล ส่วนใหญ่เราก็จะใช้คำว่า last name ใช่ไหมครับ จะใช้คำว่า last name อ่าคราวนี้นะครับที่เราจะต้องการก็คือเราจะส่งชื่อไปนะครับ แล้วมันเขียนคำนี้อ่าเอาเปลี่ยนใหม่ แบบนี้ พอครูเรียกปั๊บ มันก็จะอีเมลเนี่ยนะครับ to base เนี่ยนะครับ แล้วก็ Linus เนี่ยก็จะมีนะจ๊ะทั้งหมดติดหลังมาเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าฟังก์ชัน my function นี้เอาชื่อแล้วต่อด้วยนะจ๊ะทั้งหมด แบบนี้เป็นต้นนะครับ เรียกมันกี่ทีนะครับ มันก็จะทำงานตามนั้นนะครับ สมมุติว่า อ่า สมมุตินะ เนี่ยสมมุตินะนะครับ เราใส่นี้ไปปุ๊บนะครับ เราเรียก มันก็จะมาตามนี้
จุดหมด
เห็นไหม เราเรียกภาษาไทยก็ได้นะในเว็บนี้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้ มันก็จะมีคำนี้คำนี้คำนี้ติดมานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่างานของฟังก์ชันเป็นตามนี้ อ่าโอเคนะครับ โปรแกรมของเราจะดัดแปลงจากโปรแกรมนี้นะครับ จะดัดแปลงจากโปรแกรมนี้นะครับ อ่าโปรแกรมไหน ก็คือในตัวอย่างนี้นะครับ อ่าตัวนี้จริงๆเราพิมพ์ใหม่หมดเลยก็ได้ เราเปิดตัวอย่างไหนมาก็ได้ เราพิมพ์ไปเลยก็ได้นะครับ อ่าทีนี้ ครูก็จะแก้ไขนะครับ โดยการเปลี่ยนชื่อตัวแปรแหละหนึ่ง อ่าครูลบเตลิดนะ อ่าทีนี้นะครับ ครูก็จะส่งตัวเลขไป สมมติว่าเลขเก้า
ที่ออม
อ่าทีนี้
รับ
ครูก็จะเขียนคำนี้
รับเรื่อง
อันนี้ครูครูลบเอานะ จริงๆพิมพ์ใหม่มันก็ไม่ได้ยากกว่าหรอกนะครับ อ่าครูก็จะเขียนว่า เราเขียนสูตรคูณมาเยอะแล้ว วันนี้ก็สูตรคูณอีก จะเห็นว่าสูตรคูณผลลัพธ์ออกมาเหมือนกัน แต่วิธีเขียนแตกต่างกันนะครับ
ต้องมาเกิด
อ่า เป็นสูตรคูณหรือยัง พอครูกดตัวนี้ปั๊บนะครับ มันก็จะเรียกคำว่า my function แล้วก็ส่งเลขเก้าไป เลขเก้าก็ถูกเอามาแสดงในคำนี้ มันก็เลยเขียนคำนี้ออกไป อ่า ต่อทีนี้ ครูก็จะ enter ลงมานะครับ print แล้วก็ครูจะขีดเส้น อ่า อันนี้ครูไม่ได้นับนะครับ แล้วจากนั้นครูก็ทำการคัดลอกเพราะสูตรคูณของเรามีขีดเส้นสองขีดใช่ไหม ปั๊บ แล้วก็คราวนี้จะเป็นคำสั่งทำซ้ำครูจะใช้ตัวแปรเพิ่มอีกตัวหนึ่งโดยเป็นตัว i นะครับ เพื่อที่จะไว้นับรอบนั่นเองนะครับ y ก็คือในขณะที่ i ซึ่งมันเดิมเป็นหนึ่งนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง ให้ให้ทำอะไรนะครับ งานของมัน สองวรรคนะครับ ให้เขียน เขียนก็คือ print นะครับ print อะไร print ตัวเลข สาม ตัวนะครับ เปอร์เซ็นต์ d นะครับ อ่าเปอร์เซ็นต์ สอง ดี แล้วกัน สอง ดี แล้วก็ x
ดี
เปอร์เซ็นต์ สอง ดี แล้วก็ x เท่ากับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ สอง ดี เอ้ย สาม ดี คราวนี้เป็น สาม ดี อ่า ทีนี้ ถ้าเราสังเกตตรงนี้จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์นี้หมายถึงว่ามันเป็นช่องที่ฉลุเอาไว้ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการ print format print นะครับ ก็คือเป็นการแสดงตามรูปแบบ เหมือนกับว่าเวลาที่เราไปเที่ยวสวนสัตว์หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีรูปที่เขา วาดไว้หรือปริ้นเอาไว้นะครับ แล้วเขาเจาะตรงหน้าเอาไว้ เคยเห็นไหมรูปพวกนี้
นะครับ
ฮะ ไม่เคยเห็น เราเจาะตรงหน้าไว้เสร็จแล้วเราก็โผล่หน้าไป ใช่ไหม เอาหน้าเราไปแทนที่ แล้วก็ให้เพื่อนถ่ายรูปประมาณนั้นนะครับ อารมณ์เป็นประมาณนั้นนะครับ ก็คืออันนี้เป็นช่องที่ฉลุเอาไว้ หนึ่งช่องโผล่ไปได้คนเดียว ประโยคนี้เจาะเอาไว้สามรูนะครับ เพราะงั้น ตรงนี้เราก็จะต้องส่งตัวเลขให้มันสามตัวนะครับ อ่าถ้าเป็นสูตรคูณใช่ไหมสองคูณหนึ่งเท่ากับสองอ่าสองก็คือเราส่งมากับตัวแปร num ใช่ไหมแต่ในเคสนี้เราเป็นเก้าใช่ไหมเก้าคูณหนึ่ง หนึ่งคือ i ใช่ไหมครับอ่าตอนนี้ก็เป็น num แล้วก็คอมมาแล้วก็ i แล้วก็คอมมาแล้วก็ผลของ num คูณกับ i ตามนี้นะครับอ่ะพอกดปั๊บ ดู โอ้อันนี้อันนี้คือข้อผิดพลาดนะครับมันเป็นหนึ่งยาวเลยเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า เพราะอะไร เงื่อนไขคือ i น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบสอง ใช่ไหมครับทีนี้ มันไม่มีเหตุผลให้ i มันเปลี่ยนเราลืมบวกค่า i ใช่ไหมครับเพราะงั้นมันเลยยาวไปเลยนะครับ เฮ้ยจริงๆมันควรจะแฮงนะเนี่ย ยาวไปไม่จบนะครับเพราะงั้น i บวกเท่ากับหนึ่งแปลว่า i เพิ่มค่าทีละหนึ่งมันถึงจะเปลี่ยนออกมาได้นะครับเนี่ย ตะกี้ อ่าได้แล้วนะครับเก้า หนึ่ง เก้า สอง สิบแปดอ่าทีนี้ ที่เราจองเอาไว้สองคอลัมน์เห็นไหมมันก็เลยจองตรงนี้ให้หลักมันตรงกันมันเลยสวยนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับอ่าสมมุติว่าเฮ้ยอยากได้สูตรคูณสัก สองสามแม่ดูสินะครับสมมุติว่า อันนี้เป็นแม่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับเราเรียกสามเอ้ยสี่ครั้งแต่ค่าที่ส่งไปไม่เหมือนกันนะครับมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันก็จะเขียนพวกนี้ ออกไป แบบนี้แป๊บเดียวเห็นไหมแต่ถ้าเราเขียนไล่ทีบรรทัดจะปริ้นเก้าคูณหนึ่งเท่ากับเก้าปริ้นเก้าคูณสองเท่ากับสิบแปดพวกนี้มันจะยาวมากนะครับมันจะเขียนเยอะเลยแต่ว่าถ้ามีฟังก์ชันพวกนี้เอาไว้ใช่ไหมครับเราสร้างเรารู้อยู่แล้วว่างานมันจะซ้ำๆแหละนะครับเราก็แยกออกมาเป็นฟังก์ชันแล้ว
แล้วก็ตัว
ส่งค่าให้มันแล้วให้มันทำงานแค่นี้
หมุน
นะครับก็ทำให้การเขียนโปรแกรมนี้สั้นลงอ่ะแต่ว่างานที่เราจะต้องส่งนั้นไม่ได้ยากขนาดนี้นะครับแค่นี้
ย่อ
อ่าเมื่อจบงานเราก็เขียนชื่อของเรา print แล้วก็ตามด้วยชื่อของเรา
ไม่ไงเลย คืออะไร
เอ้ากูเปลี่ยนภาษาแล้วมันไม่เปลี่ยนนะ
งานนี้
ครูคะเขียนตามบ่คะ
ครับ เป็นชื่อเราสิ
แต่ละครูก็บ่เขียนชื่อครูลงหรอก
อ่าเลขที่
ใจ
เลขที่ต้องตรงกันกับสูตรคูณของเรานะครับ เลขที่สมมุติเราเลขที่เก้าก็เลขที่เก้านะครับ
เฟียสิ
ม อ่าสองทับสิบห้าว่าไปโน่นนะครับ
อ่ะ
ก็ ทีนี้ก็ให้ดูผลลัพธ์ อ่าทีนี้ตอนส่งนะครับ ย้ำว่าภาพที่แคปนะครับ ให้เห็นโค้ดจนครบนะครับ ไม่ใช่มาแบบนี้นะนะครับ เลื่อนมาให้ครบนะครับ ให้เห็น เห็นตัวนี้ก็ผิดนะนะครับ ต้องเลื่อนมา ให้เห็นเต็มแบบนี้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าวรรคผิดก็คือผิดนะครับวรรคผิดคือผิดนะ
เหงาทำอะไร
นะครับอ่าสูตรคูณครบนะครับ แม่สูตรคูณครบ
อ่านก่อน
วิธีการก็คือเราไปที่เครื่องของเรานะครับ ไปที่โปรแกรมดูเว็บ ไปที่ตั้งค่าแล้วเลือกให้แสดงเป็นแบบเดสก์ท็อปนะครับ มันถึงจะพิมพ์โค้ดได้เต็มนะครับ ย่อขยายได้นะครับ ปรับหน้าจอให้เห็นได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คืองานที่ต้องส่ง อ่ะ
คอย
ตรงนี้ครูจะเปิดหน้าจอค้างเอาไว้ให้เราได้ดูแล้วก็พิมพ์ตามนะครับ เสร็จก็ส่งเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะอัพงานลงไปนะครับ เดี๋ยวครูจะแคปหน้าตัวนี้ก่อน
ตอนแรกเขาอีกมา
แคปตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นมสองทับเจ็ดเลยแล้วกัน เจ็ดนะครับ
ไปเอาดอกของดีนะมันมา
นี่นะ นะครับ ครูกดรันปั๊บนะครับ เลขที่ครูก็จะไปเช็คให้มันตรงกับสูตรคูณนะครับ ใครที่ลอกอันนี้มาโดยไม่ได้คิดหน้าคิดหลังมันก็จะ
ขาย
ผิดนะครับ
เคยแบบว่า
อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จริงๆ เดี๋ยวครูจะส่งเข้าไปใน Classroom อยู่แล้วนะครับ เราก็ไปสามารถไปดูในนั้นก็ได้
เรียนทางไทยแล้วเรียนรู้จักไหม ไม่ได้